สวัสดีแม่ใหญ่สอน ออนซอนแม่ใหญ่ศรี มื้อนี้มาพบกับไตเติ้ลกินแซ่บอีกแล้วเนาะครับ มื้อนี้ครับสิพามาเฮ็ดเมนูต้มอึ่งใส่ใบมะขามอ่อนครับ เมนูอีสานบ้านเฮาปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งครับ เป็นอึ่งฝนแรกเด้อครับ ก่อนอื่นเลยครับ เฮาก็ต้องนำอึ่งเฮานี่ไปล้างน้ำเนาะครับ ล้างจักสี่ห้าน้ำนี่แหละครับ แล้วเฮาก็ต้องใส่เกลือนำเด้อครับ เพื่อจะดับคาวกลิ่นอึ่งครับ แล้วก็สิเฮ็ดให้อึ่งสะอาดขึ้นพร้อม อึ่งนี่เฮาต้องใช้เวลาล้างโดนแหน่เด้อครับ คันล้างบ่โดนมันสิบ่สะอาดครับ เพราะว่าขี้ดินขี้หยังนำอึ่งนี่หลายครับ เฮาต้องล้างให้มันโดนแหน่ครับ ยามไปต้มมันจั่งสิบ่มีกลิ่น เมนูคิดฮอดบ้านครับ สำหรับคนเฮ็ดงานทางไกลบ้านเนาะครับ เฮ็ดงานอยู่ในเมืองนี่ก็สิหากินยากนะครับ พอเฮาล้างอึ่งให้สะอาดที่สุดแล้ว เฮาก็สิมาเตรียมเครื่องใส่ต้มของเฮาเลยครับ ก็สิมีตะไคร้ทุบครับ หัวข่าทุบ กระเทียม หอมแดง แล้วก็ใบบักกูดนะครับ จากนั้นเฮาก็สิไปเปิดไฟตั้งหม้อ เอาน้ำใส่จักประมาณครึ่งหม้อนะครับ ให้มันเดือดแล้ว แล้วเฮาก็สิใส่เครื่องของเฮาลงไปเลย แล้วเฮาก็สิใส่อึ่งของเฮาลงไปเลยครับผม ก็สิใช้เวลาต้มอึ่งให้มันเปื่อยนี่ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ใส่เกลือลงไปเลยครับ เพราะว่าอึ่งนี่ต้องต้มโดนแหน่จักหน่อยครับ เพราะว่ามันอยากหยาบจักหน่อยครับ คันต้มโดนๆมันก็สิเปื่อยเนาะครับ ระหว่างที่ถ่าต้มอึ่งสุกเนาะครับ ก็สิไปทอดพริกแห้งถ่าครับ เอาไว้ใส่ต้มครับ เพิ่นว่าเอาช้อนถิ่มลงไปในต้มเลยครับ มันสิเฮ็ดให้อึ่งน่ะเปื่อยเร็วว่าซั่นครับ บัดนี้ก็สิมาตำแจ่วส้มเด้อครับ บัดนี้ก็สิมีกระเทียม แล้วก็บักพริกแดงครับผม แล้วเฮาก็โขกๆ ตำๆ มันเข้ากันเลยครับ ใส่พริกสดจักหกหน่วย กระเทียมจักแปดกีบ หัวข่าซอยลงไปนำครับ แล้วเฮาก็สิบีบบักนาวใส่จักสองเปียงเด้อครับ พอดีส้มแซ่บ แล้วต่อไปก็สิใส่ผงนัวอายิโนะโมโตะนะครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายก็แซ่บหลายครับ ใส่ลงไปเลยครับ จากนั้นก็สิบีบน้ำปลาลงไปเลยครับ กะปริมาณเอาครับ คันบ่พอดีเฮาก็จั่งปรุงเติมทีหลังเอาครับ แล้วเฮาก็สิซอยหอมใส่ครับ ซอยใบบักกูดใส่พร้อม มันจั่งหอมครับ แล้วเฮาก็ยั่วๆๆๆ ให้แจ่วเฮานี่มันเข้ากันครับ เสร็จแล้วครับ แจ่วเฮา โอ้ เป็นตาแซ่บอยู่เด้อครับ ต้มอึ่งเฮาก็เปื่อยพอดีเด้อครับ บัดนี้เฮาก็สิใส่ส้มลงไปครับ ส้มเฮาสิใส่มื้อนี้ใส่เป็นใบบักขามอ่อนนะครับผม ใบบักขามอ่อนสดๆ เด็ดมาจากต้นเลยครับ ผู้ใดมักส้มหลายก็ใส่หลายแหน่เด้อครับ แล้วก็ตามด้วยใบกะเพราครับผม ใส่จักเล็กน้อยลงไป เพื่อต้มมันจั่งสิได้หอมเนาะครับ เฮาก็ทำการคนๆ ต่อมาเฮาก็สิมาปรุงได้บัดนี้ครับ ปรับไฟอ่อนๆ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย ใส่ผงนัวเล็กน้อยครับ แล้วก็บีบน้ำปลาลงไปเลย แล้วเฮาก็สิใส่บักพริกผงครับ ที่เด็ดของเฮา ผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่หลายเด้อครับ แต่ว่าผมใส่ส่ำนี้นะพอดีแล้วครับ แล้วเฮาก็สิมาใส่ข้าวคั่วนะครับ ก็สิออกเป็นต้มซั่วอึ่งครับ อันนี้เฮาสิเฮ็ดสไตล์ต้มซั่ว บีบบักนาวลงไปเปียงเดียวเล็กน้อย แล้วก็สิตามด้วยใบผักแพวครับ ต้มหอมๆ เด้อครับ เป็นตาแซ่บขนาด ตามด้วยบักพริกทอดที่เฮาทอดไว้นั่นล่ะครับ แล้วเฮาก็สิทำการคน โอ้ย เป็นตากินอีหลีครับ เฮาซิมเบิ่งโอเค เวรี่กู๊ด แล้วก็จัดเสิร์ฟเลยครับ ได้ครับ หน้าตาเมนูอีสานบ้านเฮา เมนูคิดฮอดบ้านของเฮาในมื้อนี้คือต้มซั่วอึ่งครับ ใส่ใบบักขามอ่อน เป็นไดครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับ มาเด้อครับ พ่อแม่พี่น้องมากินข้าวแลงนำกันเด้อครับ ทางบ้านได้หยังกินน้อครับ มื้อนี้มากินต้มอึ่งเด้อ โอ้ย แซ่บขนาดครับ คันต้มเปื่อยๆ นี่กินได้ฮอดกระดูกมันพุ้นล่ะครับ เป็นเมนูที่ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเด้อครับ มันสิออกช่วงหน้าฝนนี่ล่ะครับ อันนี้เป็นอึ่งฝนแรกเด้อครับ โอ้ย ซดน้ำฮ้อนๆ แซ่บขนาดครับ จ้ำแจ่วส้มกะคัก มื้อนี้ไตเติ้ลก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมช่องไตเติ้ลกินแซ่บเด้อครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อครับ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ